เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บสโมกไว้ใช้ตอนซุปอะ
รถแรงรถแรง
ยิงไม่ได้หรอกมีกระทะบ้าง หัวอยู่
บืนบืนกูซิ่งกูซิ่ง
ยัง
เฮ้ย
โด ไม่ใช่ อ่าไม่ได้เหี้ย
เจ็บหายแล้วมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย ตายไอ้เหี้ย
ไอ้หวย
สโมกสโมกชุบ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 
โดได้โปรดโดได้โปรดโดได้โปรด
สโมกแล้วก็ชุบ
ได้โปรดได้โปรดได้โปรด
พาไปไหนอะไอ้เหี้ยต้องพาไปไหนอะ
เว้ย
ชิบ เอา
โอ้มันกำลังขึ้นที่มา
ไอ้เส <laughs> ไอ้สโมคเคีย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันเงียบไปแล้วว่ะ
ไม่เป็นมืออาชีพเลยเฮีย โมขึ้นโมขึ้น
แหมเอ้ย
ชึบชึบ หลังหินหลังหิน
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไหนอะไอ้เหี้ย
ไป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 
ไป
อืนไป
จะได้เกิดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ <laughs>
เฮ้ยมันวิ่งมาไอ้เหี้ยวิ่งมาวิ่งมา
มองสโมก มองไหม
หมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอไอ้เหี้ย
นิ่งไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จอดไอ้เหี้ยจอด
<laughs>
เว้ย
ขึ้นมา ไปขับเร็วไปเร็วไป
ไป
ไปไปวูนวูนวูน
มันจะไปเหี้ย
ไม่น่าชุบเลยเหี้ย เราไปก่อน
ไอ้แสงวิ่งมา
ไอ้สับขาหลอกดิต้องสับขาหลอกดิ
วนไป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  อะไรวน
เอ้ย
ตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> น้ำมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ย กูซิ่ง
เหลือเยอะ
อยากขึ้นขึ้นเขามันมีคนไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่าไปไหนเดี๋ยว
อยู่เป็นบอลอยู่ไม่เห็นเหรอ
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
<laughs>
ไปไหน มึงจะไปไหนสัตว์ เหี้ย
ไปไปไป
ไปไปไป
ไอ้เหี้ย สัตว์
ไม่ไปตายสักที
ไอ้เหี้ย
มันมาเข้ากูมันเข้ามากูเอือ เอือ
ไอ้เหี้ย โอ้ยอ่ะ เหี้ยเยอะเลย
สวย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 
มึงต้องขอบใจกู มึงต้องขอบใจกู
รออยู่ไอ้บอสรออยู่
กูทำให้มึงได้ยิงฟรี
ผมปีปีไอ้เหี้ยเอามาไปมาไปมาไป
เอามันให้ตายเอามันให้ตาย
รถก็รถไปเลยไปเลยเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ย
ไป
ตายเลย
มึงมึงขึ้นมอไซค์ทำไม
เอามาใส่ไปเอามาใส่ไป
วิ่งก็ตายดิเหี้ยแม่ง
มึงขึ้นมอไซค์ทำไม
ไอ้เหี้ยขับขับวนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้ฉันเมย์
แม่งมีแต่หลุมไอ้เหี้ย
โอ้กูท้องแข็งกูปวดท้อง
ไอ้สัตว์เอ้ย
มีแต่หลุมมีแต่บ่อไอ้เหี้ยคนก็เยอะไอ้สัตว์
ขับไปหาคนแม่งเยอะเลยไอ้เหี้ย
จะตายได้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เสียงข่าวชนต้นไม้อีกไอ้สัตว์ ไม่ได้เกิดกูไอ้เหี้ย
จะไปไหนก็ไม่ไปก็ที ขับแม่งเลยไอ้เหี้ย
เออ เออ
ใจจะขาดไอ้เหี้ย
เหี้ย
เออกูปวดท้องไอ้เหี้ย
เหลือเชื่อเลยสัส จะไปไหน
อย่า
จะไปไหน
อย่าให้มันขับอีก
กูได้กูกลับเลย
รถมันแรงไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ตีลังการอบแรกแล้วไอ้เหี้ย ดีไม่ตายกันหมดแม่งมาแรงด้วยดีไม่ตาย
ไป ไม่ได้ไปถ่ายขับวน